ครับสวัสดีครับสี่เก้าเก้า สุขสันต์สี่เก้าเก้าครับ นี่เป็นเห็ดแรกที่เราได้เก็บนะครับ เดินมานะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าถ้ำไดโน อ่า วัดถ้ำไดโนเสาร์ครับจะมีไดโนเสาร์อยู่ข้างล่าง สองตัวที่เขาปั้นเอาไว้นะครับก็เลยเรียกชื่อใหม่ ว่าถ้ำไดโนเสาร์นะครับ ครับ ติดถนนสี่เลน เข้ามุกดาหารนะครับ ครับ หำฟานครับหำฟาน จุดแรกนะครับ กับหน่อไม้ก็หักมาแล้วครับนิดหน่อยครับ บรรยากาศ น่าจะมีเห็ดแต่ยังไม่เจอนะครับ ก็พอเจออยู่บ้างเล็กน้อยประมาณแค่นี้แหละครับ ไปครับไปต่อครับ วันนี้หมายแรกครับกับหมายไดโนเสาร์ครับ มีหุ่นปั้นไดโนเสาร์ตัวเล็กที่ยังยืนได้อยู่ครับนี่ตัวใหญ่ล้มไปแล้วครับหักพังนะครับ <laughs> ตัวใหญ่ตายแล้วครับ <laughs> เหลือแต่ตัวเล็กครับ <laughs> ครับถนนข้างทาง อ่า ไปทางทิศ เหนือ เฉียงออกนะครับก็จะไปมุกดาหารนะครับ ไป ข้างล่าง ฝั่งตะวันออกให้ทางฝั่งตะวันตก ก็จะเป็นกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนเมยวดีจะไปฝั่งทางนี้ครับ ฝั่งทางทิศใต้นะครับ เลี้ยวซ้ายลงไปนะครับ วันนี้ก็ หมายนี้ก็ได้แค่นี้แล้วครับ เห็ดหำฟาน หน่อหน่อเพกแล้วก็ หน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่ได้สองหน่อครับ หลงๆนะครับหน่อไม้ไล่ แล้วก็หน่อเพกมีแค่นี้แล้วครับ อากาศยังอึมครึมอยู่นะครับ น่าจะยังไม่พร้อมที่จะเกิดหรือยังไงครับไม่รู้ว่า ทีมงานจะพาไปอีกหมายหรือเปล่านะครับ ส่วนไม้นี้ ก็ ไม่ค่อยมีแล้วครับมันจะมีภูเขาทั้งสองข้างเลยครับ ถนนเส้นนี้ครับ วิ่งยาวขึ้นไปโน่นเลยครับถึง มุกดาหารนะครับ ครับ ความเจริญนะครับ อ่าเส้นนี้ ต่อกับเส้นอินโดจีนหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่า ตรงนี้คือเส้นอินโดอินโดจีนเก่าหรือเปล่านะครับ จำไม่ได้ครับ เคยตะเวนนานแล้วแต่จำไม่ได้แล้วครับตอนนี้ <laughs> ถ้าใช่ก็คงจะใช่นะครับ อ่าเส้นนี้มาจากอ่าโพนทอง อ่าน่าจะใช่นะครับสายอินโดจีนนะครับ นี่นะครับ อ่าขึ้นเขาขึ้นไปข้างบนนู้นครับ เพิ่งจะลงมา ความหมานไม่มีก็เลยให้ชมบรรยากาศ ของเส้นทางการเดิน ทางนะครับ แล้วก็ดูไดโนเสาร์ครับ สัตว์ ยุคดึกดำบรรพ์ครับไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์ เดี๋ยวให้เดินเข้าไปดูใกล้ๆครับ มีไดโนเสาร์ตัวแม่ ล้มไปแล้วครับแตกครับตัวแม่นะครับ ล้มแตกไปแล้วครับ คอหัก ตัวเละแล้วครับ ตัวแม่ อันนี้คือตัวลูกครับ โอ้เข้ามาใกล้เกินก็ ไม่ชัดนะครับ ตัวลูกก็ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย ไดโนเสาร์ <laughs> ดูบรรยากาศครับเวลาไม่หมานก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไปครับ หรือว่า อ่า นี่ครับ ซูมกล้องไว้เลยลืมนะครับ <laughs> ไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์ไปครับ ว่ากันไหมครับ มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งไดโนเสาร์เคยเห็นไดโนเสาร์บ่นี่ <laughs> ถนนสาย กาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ <laughs> มีไดโนเสาร์อยู่ข้างทางครับ นี่คือตัวลูกครับแต่ตัวแม่คอหักแล้วครับ ก็สงสัยคงได้ต้อง ใครอยากกินก็มาแบ่งไปกินได้นะครับเนี่ยนานแล้วครับ <laughs> ว่ากันไปครับ <laughs> ไดโนเสาร์ ล้มเละคอหักไปแล้วครับ ไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ ใครอยากได้เนื้อไปกินก็เชิญนะครับ <laughs> ว่ากันไปครับเก็บเห็ดไม่ได้ก็บ้าแล้วครับ <laughs> มาครับมา ไปเก็บเห็ดกลับมา ฮ้อนอีกแล้วครับพี่น้อง ไส้ถั่วดำแซ่บๆเลยครับพี่น้อง